กราบสบายดีพี่น้องปองปายเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะอยู่ไกลอยู่ไกลฝั่งลาวฝั่งไทยพี่น้อง มื้อนี้บ่าวน้อยออกมาเก็บบักม่วงพี่น้อง เก็บม่วงสุก เพราะว่า บ่ได้มาเบิ่งลายมื้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวน้อยก็ได้ออกมาเบิ่งว่ามันสิดนบ่เดี๋ยวไปเก็บกับบ่าวน้อยเด้อพี่น้อง อันนี้คือกกม่วงพี่น้องข้างหลังบ่าวน้อย สิมีหน่วยดิบ หน่วยดิบหน่วยสุกเนาะพี่น้อง จากยามเช้ามาน้อยก็สิมาเก็บ แต่ตอนเช้าน้อยบ่ได้ออกมาเก็บพี่น้องน้อยก็ได้ออกมาเก็บยามมื้อแลงว่าสิ สุกบ่พี่น้องมาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้อง ก็เดินฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe หน่อยเด้อ อันนี้ก็หน้าเขาเพิ่นพี่น้องเพิ่นขาด เพิ่นสิบานเขาเพิ่น อันนี้คือ ต้นมะม่วง ที่อยู่ริมคะน้าพี่น้อง เดี๋ยวหน่อยเก็บมาหน่อยสุกมันดนอยู่บ่ นี่เนาะ โอ้ ดังใหม่ๆเลยดนใหม่ๆเลยพี่น้อง แต่หน่วยนี้อยากเน่าเนาะ ไม่เน่าบ่เอา นี่ มันใหม่ๆสองหน่วย สามหน่วยหนูกินบ่ตัวนี้ กำลังเหิมเนาะ บ่ทันได้สุกคัก หน่วยนี้ นะสามหน่วย เนาะสามหน่วย สามสี่หน่วยเนาะสุกอะ เดี๋ยวขอไปเบิ่งทางในหัวพี่น้อง ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe หน่อยเด้อ ทุกคนเนาะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิป ขอให้มีกำลังใจเฮ็ดช่องต่อไปพี่น้อง เบิดแล้วบ่ โอ้หนูจ๋อ พอดีกินเลย ท่านสุกคักพี่น้อง เดี๋ยวสี่ห้ามื้อน้อยจะมาเก็บเบิ่งอีก เดี๋ยวเอาตัวหน่วยดีเนาะ สามหน่วยเพราะ ตัวนี้มันบ่อยาก ดีไปได้ หนูอันนี้หนูจอบเนาะ ที่มันบ่อยากดีเนาะ เอาสามหน่วย โอ้ยอยู่เทิงกำลังเหิม อีกสองสามมื้อพอดีพี่น้อง อ้าหน่วยนี้แห้งใหญ่ว่ะ เน่าว่ะ เน่า อ่ายอดผักหลามงามเป็นงามเลย กำลังแตก กำลังโป่งงามเลยเป็นยอดงาม อ่าพี่น้องเป็นยอดงามยอดใหญ่ๆเนาะยอดผักหนาม เดี๋ยวสองสามมื้อหน่อยมาเก็บเอาไปดูกินกับป่น อันนี้คือสวนนางบ้านพี่น้อง ผักกินผักสะดอกสะดดผักสะดดเนาะ ต้นมะเฟือง คลิปนี้หน่อยก็จบลงเพียงถึงเด้อพี่น้องฝากกดติดตามหน่อยเด้อบาย